อาหารมาแล้วค่ะ
กวาง น่าทานจังเลยนะกวาง น่ารักมากเลยอ่ะ
ทานให้เยอะๆนะคะ ดูผอมลงนะคะ
กวางตั้งใจ กวางตั้งใจทำให้ผู้จัดการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลย ผู้จัดการช่วงนี้ทำอะไร หัวเราะอะไร ทำหน้าที่ของตัวเองดีหรือยัง มาหัวเราะเยาะคนอื่นอ่ะ เขาตั้งใจทำให้ผู้จัดการเห็นไหม
ค่ะเขาตั้งใจทำค่ะ
ทั้งน้ำทั้งขนมทั้งซาลาเปา
เค้กนี่ตั้งใจซื้อมาให้เลยนะคะทานได้ค่ะ
แล้วดูช้อนที่เขาใช้เป็นช้อนทอง
อันนี้
ถ้าเกิดมันมีพิษมันจะออกเป็นสีเขียวทันที
เขียวสิคะกินชาเขียวไม่เขียวอยู่แล้วค่ะ
ผู้จัดการจะได้รู้ว่าใครวางยาผู้จัดการบ้าง
<laughs> ลองทานดูไหมคะ
จะดีใช่ไหมคะ ขอบใจมากนะกวาง
ค่ะ
ไปอ้อทำหน้าที่
กวางมึงตอแหลมาก
พูดว้ายตายแล้วผู้จัดการตัวจริงมาแล้ว
อ้าว มีอะไร
ผู้จัดการค่ะคอลลาเจนค่ะ
อย่า ได้ข่าวว่าเมื่อเช้ามีใครแอบเลียนแบบอีกแล้ว
ผู้จัดการค่ะฟังไม่ได้ฟ้องนะคะพี่ทัศน์ค่ะมาแอบเป็นปลอมตัวเป็นผู้จัดการอีกแล้วค่ะ
ทำไม เอาอีกแล้วใช่ไหมเขาอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ
จะทำไงเขาดี
เนี่ยบังคับกวางค่ะ
จริงป่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูคลิปก่อนนะว่าบังคับจริงหรือเปล่าด้านนี้อะไรอะคะ
จริงค่ะ เนี่ยมาเนี่ยแอบส่ง
โห วันนี้มีชาเขียวด้วย มาเลย เมื่อกี้ทำอะไร เป็นผู้จัดการเหรอ เหมือนจีเขามากเลย อันนี้อะไรอันนี้น้ำส้มใช่ไหม
ค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
เอออร่อยไหมคะ เออพอดี นี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำส้มนะคะ ถ้าผู้จัดการไม่อิ่มก็
นี่ได้ทำอะไร
กาแฟ อะไรคะ หนูไม่รู้เรื่อง หนูจะเอางานมาส่งนี่ใบเสนอราคาค่ะ
อย่างนั้นเหรอ แน่ใจ แล้วคลิปเมื่อกี้นี่มันคืออะไร
นี่หนูขั้นต่ำนะคะหนูอยู่ต่ำกว่าผู้จัดการตั้งเยอะหนูไม่เคยทำอะไรอย่างนั้น ผู้จัดการใครจะเลื่อยกาเก้าอี้หนูผู้จัดการบอก
เหรอ
หนูกินแค่กาแฟซองนี่ทีนวัน ไม่เคยกินหรอกค่ะน้ำส้มของอะไรดีๆขนาดนี้ ช้อนนี่หนูก็ไม่เคยใช้
กินไหม กินไหมคะ อันนี้ไหมคะอันนี้ช้อนทอง
ไปก่อนนะอันนี้ใบเสนอราคา ไปก่อนนะ หยุดหยุด